ใน วาระดิถีโอกาสขึ้นปีใหม่นี้ ทุกคนทุกท่าน ส่งความปรารถนาดี ต่อกันอวยชัยให้พรต่อกัน ขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญ ความสุขทางพระพุทธศาสนานั้น ของฆราวาสญาติโยมท่านบอกว่ามีอยู่สี่ประการ หนึ่งสุขเกิดจากการมีทรัพย์ สองเกิดจากการสุขเกิดจากการจ่ายโภคทรัพย์ สามเกิดจากความไม่มีหนี้สิน สี่เกิดจากการ เลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ ความสี่สุขสี่ประการนี้ เราจะต้อง ทำเราจะต้องปฏิบัติ ถึงจะได้ความสุขตามความปรารถนา ฉะนั้นในโอกาส ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กุศลศีลทานภาวนาสัมมาปฏิบัติ ที่เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติมาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จงเป็นพระวปัจจัยเกื้อกูลหนุนนำให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภระ ปฏิภาณธนสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
ทางเส โท นิสินโน เจวมาทิเม กุณทัญโย อุปาลิจา ปัจฉิเมปิจานันโท ภายเพจะขวังปฏิ อังปุญญังปัสสุตังอิทาสามเพ ปิอันตรายาเม มาเหสุตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังมกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวพุทเท อันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเส โมปฏิคันหาตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวธรรมเม อันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส